ท้องฟ้ายามเช้า เวลา6 โมงเช้าครับพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นครับ พามาดูพระอาทิตย์ขึ้นครับ สวยงามทีเดียวครับ ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับเริ่มแสบตาแล้วตอนนี้ <laughs> ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้ก็เปิดคลิปแปลกๆนิดนึงนะครับอยู่บนสถานที่แปลกๆนะครับ ตอนนี้อยู่ข้างบน น้ำตกตรงนี้ ก็คลิปโน้นจำได้ไหมครับผมยิงเป็ดขึ้นมาแล้วมันไม่ตกลงมันไม่ตกกลับลงไปก็เลยขึ้นมาตามหาเป็ดครับ เอ้ย อาทิตย์ขึ้นละโอเค คลิปนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปตามหาอุ้ย จำ เป็ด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 อยู่ในเป็ด เป็ด เอ๊ะมันมีเสียงไม่ใช่เหรอจำได้มันมีเสียง พิมพ์เลยดิ เอฟเนี่ย นี่ ขอเล่นหน่อยก็ไม่ได้ เอาละ ก็อย่างที่บอกครับคลิปนี้ เราจะไปหาเทพเจ้าแมวกันครับ แต่ก่อนอื่น ไม่ใช่เทพเจ้าแมวดิเทพเจ้าร่องหนเนาะ เทพเจ้าร่องหนมันกินไก่ถ้าจะไม่ผิด จะกินเนื้อนะครับแล้วก็อาหารโปรดของมันจะเป็นไก่ตัวนี้ ลูสโต้ตัวนี้ ก็เดี๋ยวจะเอาไป ให้มันด้วยครับเตรียมไว้พร้อมมาตอนนี้เตรียมไว้เยอะมากครับ เดี๋ยวเทพเจ้าไม่กินเดี๋ยวเทพเจ้ากินไม่อิ่มเดี๋ยวตัวไม่แตก เตรียมไว้ให้เยอะมากครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะ ได้อะไรเทพเจ้าจะอะไรให้เรานะครับ เป็นกุญแจอีกหรือไม่นะครับหรือจะเป็นวาร์ปเป็นไอเทม ดูละไป เราไปกันเถอะไปหาเทพเจ้า ล่องหนกันเถอะ ก็หวังว่าจะได้ของดีๆนะ ถ้าได้กุญแจก็ดีมากเลยจะได้กุญแจ5 ดอกนี้เราก็จะสบายละ จะสบายไหมเจอประตูก็เปิดงี้เหรอก็ไม่นะนิสัยผมคือต้องหาให้ครบก่อนให้ทั่วก่อนถึงจะเปิด อย่างไอประตูบานนู้นนะที่เราบินข้ามมาผมก็ยังไม่เปิดเลย ดองไว้นั่นก่อน ตามหากันก่อนมีกล่องผมไปละ ก็มาเอามาเก็บแล้วกัน ช่างมัน ไปหาเทพเจ้าก่อนจ้า เจ้าล่องหน เป็นเทพเจ้าที่มีเรียกว่า เป็นที่ที่อันตรายมากตั้งแต่เจอตัวสัตว์ใหญ่มานะแต่เจอเทพเจ้าตัวใหญ่ๆมานะ คือจะเป็นที่ที่มีพวกลูกสมุนอยู่เต็มไปหมดเลย แล้วเข้าถึงยากมากด้วย ตัวอื่นๆคือมันจะเป็นลูกสมุนจะอยู่รายทางใช่ไหม คือเจอเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็วิ่งผ่านก็ไปเจอตัวนั้นอยู่เดียวๆแต่อันเนี้ยมันอยู่กลางวงเลยอ่ะอยู่กลางวงตัวสัตว์ร้ายเลยก็เลยงงมากเฮ้ย มันต้องมีอะไรดีสักอย่างสินะ แต่ไม่พออยู่ข้างบนด้วยนะ หายากด้วย แต่มันก็ไม่ยากเกินไปสำหรับเราครับโอ้ยโอ้ย ยากเกินไปสำหรับเราหรอก น้ำหน่อย ว่าเราพกไก่มาให้แล้ว ทางนี้ ขึ้นไปทางนี้ครับ คลิปนู้นบอกอะไรนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายกลับบ้านเลี้ยวขวาเจอศัตรูใช่ไหม ผมบอกผิดนั่นท่าทางแล้วอะ เลี้ยวขวากลับบ้านต่างหากเลี้ยวซ้ายเจอศัตรูเอ๊ะแล้วเมื่อกี้ผมพูดอะไรวะ สักอย่างนี่แหละแต่เหมือนผมจะพูดผิดนะอยู่คลิปนู้นอะคลิปไหนสักคลิปนึงนี่แหละ ครับเจอแล้ว แต่ตัน ดูมัน ตึกครื้นกันเหลือเกิน โอ้ยดูดิ ที่ดีนี่มาตอนกลางวัน ถ้ามาตอนกลางคืนน่ากลัวกว่านี้ ดู สัตว์ร้ายทั้งหลาย เฮ้ยมันเห็นเราแล้ว รีบไปกันเถอะ โอ้ย มากลางวันนี่เห็นชัดมากเลย มากลางคืนนี่ปวดหัวมากเลย ฮัลโหล ฮัลโหลเทพเจ้าห้องหนจ้าอาปากรอบอ่ะ เอาไก่ไปกิน อุ้ย เอ๊ะมันต้องมีอะไรดีสินะมันยากขนาดนี้ก่อน เราถอยหลังได้ไหมโอ้ย ล่วงแล้วจะล่วงแล้วเราจะล่วงแล้ว อะไรเนี่ย วุ่นวายกับชีวิตฉันจัง ไกลแล้วไกลแล้วสั่นแล้วสั่นแล้วเทพเจ้าสั่นแล้ว โอ้ย กินเยอะจังวะแตกซะเถอะ อึ้งกุญแจ ล่วงล่วงล่วงเกือบล่วงเกือบล่วงกุญแจครับ กุญแจดอกที่5ครับ เรียบร้อยจ้ากุญแจดอกที่5จ้ามีอะไรรุนเปล่า วนหาก่อนมีกล่องอะไรเปล่านี่ไง อันตรายมากแถวนี้มันเถื่อน มีอะไรเลย ไก่พิเศษเปล่า ไก่ธรรมดา โอ้ย ปิดกูจังวะตรงนี้นี่ อะไรไหม ไม่ได้เลย อ่ะอย่างน้อยก็ได้กุญแจแล้วไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว โอ้ยเถื่อนแล้วก็แถวนี้ ไปแล้วจ้ะไปแล้วจ้ะไม่อยู่แล้วจ้ะโอ้ย เหนื่อย เถื่อนมากแถวนี้เถื่อนมาก ได้กุญแจก็ต้องรีบหนีครับอยู่ไม่ได้ครับ อันตรายเหลือเกิน ฮึบฮึบ เฮ้ย เอ๊ะถูกทางไหมถูกอยู่เนาะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยว ข้างบนไม่ใช่เหรอใช่ไหมเดี๋ยวนะเริ่มหลงทาง ถูกแล้วถูกแล้ว เฮ้ยเกือบไม่ถึง เฮ้ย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 อย่านะ ใจหายแวบ ร่วง ไปไปมาๆกันว่าคลิปนี้สั้นมากครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวได้กุญแจละกลับบ้านละ กลับบ้านละ หนีละ โคตรสั้นเลยครับคลิปนี้ ถึงบ้านแล้วจ้า เฮ้ยคลิปนี้สั้นจังเลยอะไรกันเนี่ย อ่ะก็สั้นก็สั้นนะครับตามนั่นแหละครับ นี่ก็ระเบิดสนุกเหลือเกินดูครับตูมตามตูมตาม น่าจับไปเลี้ยงกับไอตัว ล่องหนเมื่อกี้นะระเบิดมันเหลือเกิน ก็ สรุปแล้วนะครับ5คลิปรวดครับ รวมคลิปนี้ด้วยครับ5คลิปรวด ได้กุญแจมา5ดอก ก็เดี๋ยวจะ ประตูรู้สึกจะที่เห็นตอนนี้มีอยู่3ประตูนะ3ประตูนะ คือ ตรงนี้จะเป็นตรงนี้ใช่ไหมประตูเราบินข้าม ประตูตรงนี้กับประตูตรงนี้ แถวนี้แหละแถวชายแดนนี่แหละนี่มีอยู่2ประตู กับประตูตัวนี้1ประตูเป็น3ประตูแต่กุญแจเรามี5ดอกแล้วสบายใจได้ครับ แต่ก็ใช่ว่าจะใช้ไปเรื่อยนะแต่ผมอะ <laughs> จนกว่าจะหากุญแจจนกว่าจะหาประตูเจอครบนะถึงยอมใช้ครับ เอาละคลิปนี้ก็สั้นๆง่ายๆอย่างไม่น่าเชื่อ แม้ว่าจะโดนระเบิดไปเยอะก็เหอะพลังชีวิตลดไปเยอะเลยต้องรีบหนีทีเดียวแต่ก็คุ้มค่าครับ ก็คลิปนี้นะครับถ้าใครใจดีก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ บินโชว์นิดบินโชว์นิด บินโชว์บินโชว์บินโชว์ ถึงไหม ตรงนี้ก็ได้โอเค ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ